อ่า นี่ก็จะพาท่านทั้งหลายมาชมวิวบรรยากาศที่วัดป่าเมืองเก่ากันหน่อยคุณโยม อ่า ตอนนี้ก็ มีอะไรเกิดขึ้นที่วัดหลายๆอย่างรวมไปถึงแม้กระทั่งระบบ การคมนาคมระบบน้ำอะไรต่างๆนะ โอ้อันนี้ก็มาหยอกกัน <laughs> อ่าที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่เนี่ยก็คือบรรยากาศของที่วัด ป่าเมืองเก่าล่ะ แล้วก็ ที่เห็นเป็นเขาขุดนำร่อง เนี่ย ก็คือที่ของวัด อ่าซีกหนึ่งฝั่ง นี้ก็ เป็นที่ที่พระเณรอยู่จำพรรษาอยู่ อ่าแล้วก็ที่ของวัดก็อีกฝั่งหนึ่งตรงด้านเนี้ย ก็ถูก คลองชลประทานตัดผ่ากลางวัดเลยเนี่ยที่เห็นดูนะ ที่เดินพาเข้ามานี่ก็ใช่หมดเลย ความ กินเนื้อที่ บริเวณที่ผ่าบริเวณกลางวัดเข้าไปเนี่ย กินเนื้อที่เท่าเท่ากันกับ วัดคลองแอนพัฒนารามที่ปทุมธานีของอาตมาเลย เพราะกินเนื้อที่ทั้งหมดไปประมาณสี่ไร่โยม อ่าแล้วก็จะทำ ขุดลอก ตรงกลางคลองส่งน้ำ อ่าเสร็จแล้ว ทางฝั่งทางด้านขวามือฝั่งอันนี้ ก็จะเป็นถนนวิ่งได้ อันนั้นก็จะเป็นอ่าวัดโดนผ่าทางกลางวัด นี่ก็แดดมันจะซ้อน อ่าที่เดินอยู่ตรงนี้ ก็คือตรง กลางของที่ที่โดนผ่า เนื้อที่ทั้งหมด กินเนื้อที่ได้ นี่คือที่อยู่ของพระเณร ฝั่ง ไทยเนี่ยเห็นชัด นี่ก็จะมี ที่เหลืออยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่ง สองฝั่งเนี่ย ที่โดน ทาน ตัด ผ่าครึ่งหนึ่งเนี่ยสามารถสองวัด แล้วที่เหลืออยู่ฝั่งกันนี้กว่าสิบเนี่ยเนี่ยประมาณประมาณ หกถึงเจ็ดไร่ที่เหลือฝั่งเนี้ยนะ แล้วก็ที่โดนผ่าลอกทำทานผ่ากลางวัดเนี่ย ก็กินที่ประมาณสี่ไร่สุดลูกหูตาเลย มีเนื้อที่ ความกว้างด้านหน้าความกว้างเนี่ยเกือบจะเท่าคลองแอนเลย ที่เขาขุดลอกออกไปเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย ถ้าออกไปประมาณสัก ประมาณสามวาสี่วาถึงห้าวาก็น่าจะมีเนื้อที่ กว้างเท่ากับคลองแอนเลย เพราะคลองแอนเนี่ยก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณ สี่ไร่ อ่า ส่วนคลองชลประทานที่ตัดเข้ามาอยู่ที่ วัดป่าเมืองเก่าผ่ากลางวัด ก็ ที่สี่ไร่เหมือนกัน สุดๆเลยผ่ากลางวัดสุดเลยเพราะนั้นแบบแปลนเก่าที่วางแผนไว้ จะขุดลอกสระจะสร้างศาลาการประเรียนจะสร้างสวนหย่อมอะไรต่างๆก็เป็นอัน นับหมดแหละ ต้องวางแผนใหม่ ทีเนี้ย ทางจะเข้าวัด ก็เลยต้องเอาฝั่งด้านนี้ วัดตรงที่ต้น หว้าใหญ่ตรงนี้ ที่ปักเอาไว้ตรงนี้ เมื่อเขาลอกทาลอก มองลอกเป็นเลย พอเราดู จากด้านที่ดินที่เหลืออยู่ของ บริเวณเหลือ ไม่เยอะ เหลือไม่มากเท่าไหร่ พอโดนไปสักสี่ไร่ตรงกลางที่ที่นา เช่นกัน แต่เราก็ง่ายที่ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้อยากผ่าเข้ามาตรงกลางอยากให้ลัดลอบไปข้างๆนู่นดีกว่าไปฝั่งกันโน้นนะ แต่เขาไม่ยอม เขาก็เล่นผ่ามาตรงกลางเลยเนี่ย เนี่ยมาอย่างนี้เลย ทีนี้มันก็ เลยกลายเป็นที่ดินของวัดโดนผ่าครึ่งหนึ่ง และแต่ละครึ่งก็ผ่าออกสร้างวัดได้สองวัดสองข้างเลย ปัญหา คือเราจะพัฒนาวัดกันยังไง ก็จากนี้ เป็นที่อยู่ของพระเณรไป ด้านนี้ ทางด้านตะวันออกนะ ทางด้านทิศตะวันตกที่มีถนนฝั่งนี้เรา ถนนที่ดินของเราฝั่งด้านนี้เข้าไปหาวัดฝั่งนี้แล้วก็ เอาป่าด้านนี้ เป็นที่จอดรถไป และป่าด้านนี้ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เลยนะโยม อ่ามีระบาดมากมายป่าทุกชนิดตั้งแต่ลูก อ่าฟ้าป่า อ่า อะไรล่ะ ภาษาอีสานก็เอิ้นบักพีพวน มีทั้งลูกลูกและ ลูก ลูกแมวแมวนะ อ่า แล้วก็เห็ดสารพัดรวมถึงแม้กระทั่ง พวกไอ้พืชป่าต่างๆก็เกิดอยู่ในนี้เนี่ย เนี่ยที่ดินวัดที่โดนผ่ากลางจนถึงนี่เลย เนี่ย ตามหลักเขตเนนตะเข็บที่ปักเอาไว้ ที่วัดมาถึงเนี่ยคุณโยม ถึงบอกว่ากินเนื้อที่ไม่ต่ำกว่าสี่ไร่ ที่มาจนถึงนี่ ออกเถอะโค้งทางด้านนี้โค้งแต่ตรงโน้นมานี่เลยยังจะดีกว่า เนาะ ที่เราก็จะไม่เสียก็น่าหรอก พอ ที่ดินของเราถึงตรงนี้แล้ว ก็มาตรงนี้ออกไปเลยก็มอร้องเคยเพราะอะไรเพราะว่าก่อนเป็นคนเสียดาว ตั้งแต่ต้น เราผู้ที่มาสร้างวัดทีหลังก็เลยทำอะไรไม่ได้ นี่เขตแนวของวัดเนี่ยถึงนี่เลยละเนี่ย เนี่ยปักหลักเกณฑ์นี่เลยเนี่ย ท่านจะดูตามนี้ ใหญ่โตนะที่โดนปั่น แยกออกไปเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่เล็กไม่ใช่น้อยเลยวันที่ที่โดนป่าออกไปเนี่ยมันเท่าเท่ากับคลองแอน เออเนี่ย คลองแอน อาจจะไม่ยาวเท่านี้นะ อ่าบรรทัดเนี่ยตั้งแต่ถนนฝั่งที่เดินลงมาเนี่ย มาถึงเนี่ยก็เหนื่อยหอบพอสมควรเลยล่ะ วัดอยู่ตรงนี้ ศาลเขตวัดอยู่นี่เลย เนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย ฝั่งด้านหนึ่งที่โดนแยกออกมา ฝั่งด้านนี้ก็ มีเนื้อที่กว้างไม่ใช่เบาเลย สามารถจะถม แล้วก็ สร้างทำเลในที่รถจอดราได้กว้างขวางใหญ่ โต แล้วก็ที่นู้น เนี่ยคุณโยมไปอย่างนี้เลย เนี่ยเวลามาดูว่า วัดหาโดน การเป็นในรูปแบบไหนยังไงนี่แหละ ไม่ใช่ธรรมดาแต่พอเราอยู่ฝั่งนี้นะ ที่ดินฝั่งนี้สวย งามพอเรามายืนอยู่ฝั่งนี้ เหมือนกับที่ที่วัดของเราที่อยู่ฝั่งนู้นจะแคบมันจะต่ำมันหลอกตาเราพอเราอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สูงก็ใหญ่กว่าพออยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะสูงก็ใหญ่กว่า แต่ที่ฝั่งนี้ที่เหลืออยู่มันจะเป็นที่ โล่งกว้างใหญ่งาม งามกว่าฝั่งที่เราอยู่ ด้านฝั่งที่เราอยู่ยังต่ำที่ดินเป็นหลุมเป็นเยอะ แต่ฝั่งด้านนี้เป็น อ้าว พากลับละ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ตีโค้งออกไปโน่นที รถไป ที่ผ่าครึ่งยัง ที่เป็นคืนมาก็ พอสมควรอยู่แต่มันก็ไม่อยากได้แต่หรอกมันที่ทำให้ที่ดินของวัดมันเสีย และที่เหลืออยู่มันก็ทำประโยชน์ได้น้อย เพราะที่ที่ตรงเขาเอาไปมันเป็นที่ที่มันเป็นท้องนาที่มันง่ายต่อการพัฒนา ดินดินดีด้วยนะนี่ดู สิ เนี่ย ใหญ่โตมโหระทึกเลย ไปเรื่องที่อยู่ร้านนี้ มองนา เก่งตามทำไมมันรู้น้ำก็ไม่อับ อืม ก็เลยว่าจะทำสะพานข้ามตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีจอมปลวกเก่าอยู่จอมปลวกหนึ่ง สองอยู่นู่นจอมปลวกหนึ่งอยู่ตรงนี้เก่า แต่เขาการออกไปแล้ว เนี่ย ก็ว่า เขาขุดคลองฝั่งนี้ปั๊บ จะให้ฝังท่อหรือทางนั้นก็สะพาน นี้ ตรงนั้นก็จะโดนตัดก็จะฝังท่ออีกก็จะ มีทางเข้าอยู่หลายทาง ไปไปมาก็ที่วัดป่าก็ไม่เพราะมีทางรถวิ่งผ่านกลางวัด ไม่รู้จะนั่นอ่ะเหมือนกับคลองเองคลองเองก็ถนน อ้อมข้างอยู่ ตอนนี้ก็กำลังทำทางกันใหญ่ โตนี่ตรงเนี้ยตรงที่ปักไม้เอาไว้นี่คือตรงสะพานข้ามเข้าไปทำให้ตรงนี้ บริเวณด้านหน้าเหลืออยู่ จะทำไว้มันก็ เหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าไร่ละที่ตรงนี้ อ่า ส่วนด้านนี้ก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดไร่ ด้านนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบสองสิบสามไร่เพราะที่ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จผนวกตาทั้งอะไรเข้าแล้วเนี่ย มันจะประมาณสามสิบสามไร่ นี่ จะทำให้ทำให้ทำข้ามตรงไหนเนี่ย ก็มาดูแต่เขาก็หยุดงานในช่วงปีใหม่เปล่าเขามันออกก่อน ก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียด บรรยากาศของวัดป่าเก่าตอนนี้ขณะนี้ก็คืออย่างนี้นะ เราดูจากตรงนี้มองเข้าไปข้างในก็เหลือน้อย แต่พอมองเดินเข้าไปข้างในเออก็ยังพอดูดูกว้างอยู่ คิดว่าปีนี้ หกสิบ ปีทุก อย่าง คงจะเสร็จ ไม่ค่อยดี ตรงนี้ถ้าถ่ายแล้วก็เดินไปเครื่อง จะเป็นใหม่แล้วเนี่ย ช่วงหลังๆมาถึงไม่ถ่ายสัญญาณไม่ค่อยดีติดดับ ตำแหน่งราคาแพงแต่ไม่มีประโยชน์ เนี่ยโดนก็พาดูวัดโดนผ่านั่นแหละ เออเห็นบ้างไม่เห็นบ้างถ้าได้ยินเสียงชัดกูเอาเนาะ นี่แหละวัดของวัดป่าเมืองเก่าสภาพเป็นอย่างนี้ตอนเนี้ย เออเนี่ย เมื่อกี้ที่พาเดินลุยนี่แหละนี่แหละ เออ สองข้าง ฝั่งนี้คืออีกที่หนึ่งของวัดที่โดนผ่าไป และอีกที่หนึ่งด้านนี้คือวัดที่เหลืออยู่ นี่ก็คือชลประทานคลองส่งน้ำที่ไปต่อกับคลองตัวตัวหลัก ที่ดึงมาจากนู่น แล้วก็ฝั่งด้านนี้ริมทางด้านนี้ เขาก็จะทำเป็นถนนให้รถวิ่งได้ เนี่ย อ้าวไฟมันจะหมดก็แจ้งข่าวให้รับทราบเพียงแค่นี้เพราะว่ามี หลายๆคนบอกว่าเห็นว่าชลประทานตัดผ่านเข้าไปในวัด ก็อยากจะให้อาจารย์ถ่ายดูบรรยากาศให้ดูหน่อยก็เราถ่ายให้ดู ก็พอดูเห็นบ้างนะ อ่าเนี่ย ไฟหมดแล้วมันจะดับแล้วเอาก็ขอแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเอาคลื่นสัญญาณเน็ตใหม่ก่อน เนี่ยเมื่อกี้มองมาจากข้างในก็เหลือตรงนี้นิดหนึ่ง เอาแค่นี้แหละ